พามาร่อนทองที่บางสะพานกันหน่อยครับ เอ้ย ใครอยากรวยตามมาทางนี้ ที่สวนลุงเล็กเขามีอุปกรณ์ให้เช่าด้วยนะครับ มาตัวเปล่าได้เลย นี่ครับ เล่านิดนึงว่าทองที่นี่เนี่ยมาจากเทือกเขาตระนาวศรี เทือกเขานู่นนะครับ คือมันมาจากพม่านะฮะ ซึ่งทองที่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นทองเนื้อเก้า ทอง 99.9% นะฮะ เป็นทองนพคุณด้วยนะ นี่คือเลียงครับ อุปกรณ์ในการหาทองนะครับ เขาจะใช้การร่อนทอง เดี๋ยวเรามาดูว่าร่อนยังไง นี่เขามีอุปกรณ์ให้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกระถาง นี่นะ นี่ให้ดูบรรยากาศนะครับ โอ้โห บรรยากาศสวยงามเนี่ย เหมือนมาเที่ยวน้ำตกนะ แล้วก็มาได้ทองด้วย โอ้ คุ้ม บอกเลยเป็นกิจกรรมที่สนุกมาก อยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ นี่ ก่อนอื่นผมก็ลงไปแบบนี้ เป็นไงล่ะ <laughs> ยังไม่ได้ นี่ ดูคุณป้าเขาร่อน นี่วิธีการร่อนนะครับ ก็จะร่อนเป็นวงกลมแบบนี้นะ แล้วดินมันก็จะค่อยๆ ออกไป นี่แล้วเราก็จะเห็นทองเห็นไหมเนี่ย อ๋อ โอ้ ได้แล้ว รวยแล้วคราวนี้ เนี่ย นี่ผมมานั่งแป๊บเดียวได้ทองแล้วนะ ได้มาหนึ่งหุน หนึ่งหุนเนี่ยขาย 1,100 บาท นี่คือหนึ่งหุนนะ เออ คิดดูแล้วถ้าวันหนึ่งหาได้สักแปดหุนเนี่ย โอ้ย สุดยอดไปเลย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าน้ำหนักกี่กิโลนะ เขาขายได้ 9,000 สุดยอด ใครที่อยากรวย <laughs> แนะนำประจวบคีรีขันธ์กับกิจกรรมร่อนทองนะครับ มากันเยอะๆ นะครับ